มีแนวเว้าแนวนึงกับทีมงานนะ อย่าตกใจเด้อ เว้าก่อนได้ฮะ
โดย
ตั้งใจฟังอยู่ว่าเดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังครั้งแน่เลยใจจดใจจ่อได้ดีฮะเนาะพ่อเนาะ
ตั้งใจฟัง แม่น
ตั้งใจฟังใจจดใจจ่อได้พี่น้องเอ้ย
แน่ใจบ่ว่าแหดว่าฟังแล้วสิบ่อึ้งนะ
บ่าวคำไพ่ได้ที่อึ้งน้ำมูอยู่วะ
ยังบ่ได้ฟังเลยฮะคันว่าฟังนี่บางเทื่ออึ้งเลยก็มีได้นี่ฮะ
บ่าวคำไพ่บ่าวบอสเราหำหู้แล้ว
บ่บ่อึ้งแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
อืมแล้ว
เราอึ้ง
ค่อย
แต่ว่าค่อย
เราอึ้งเทื่อนึงจนไปบ่เป็น
ค่อยเอ้า หลังจาก
ยังแต่ข่อยก็เป็นพ่อเพชรเนาะ
เอาเบิ่งค่อยสิ
บอกกันไปเดี๋ยวค่อยขอบอกก่อนหลังจากที่เห็นบ่าวบอสได้รับรู้ข่าวแล้วก็ สีหน้าก็บ่ค่อย
บ่ค่อยดีบ่โอ
ดีหั้นนะพอน้องแพทย์ได้ยิ่งอยากรู้หั้นนะว่ามันเป็นเรื่องใดหั้นนะพี่น้องเอ้ย
้
สีหน้าบ่ค่อยดีใช่ปะแต่ค่อยตากแดด
หน้าก็
เอ้ย
คือว่าหมาดว่าหยังเนาะ
เอา สมมุติว่าบอกไปแล้วนี่พร้อมสิลุยน้ำกันบ่ขึ้นในใจ
ลุย
ลุยคันทีมงานพาลุยเดี๋ยวลุย
มื้อมื้อหน้าพู้นแหล้วเนาะมื้อหน้าจักลุย
เออ พร้อมสิช่วยกันบ่นะ
สอย
ผู้หนึ่งได้แนวหนึ่งผู้หนึ่งได้แนวหนึ่งนะสมมุติว่าเนาะ
ซอย
โอ
เรื่องมัน้เป็นแนวนี้
อ่าๆ
เปิดเผยเลยบ่
เดี๋ยวมันก็จำเป็นแล้วมันเรื่องมาฮอดจุด
มา
จำเป็นแล้ว
นี้ละ
ฮอดสถานนี้แหละเนาะ
ไอ้เทิดมาฟังน้ำกันไอ้เทิด
เนาะเอาไปทางหน้าไปหน่อย
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องทักทายสบายดีหลังจากกินข้าวอิ่มน้ำสำราญเจาะน้ำกันตอนนี้ก็อัปเดตก็ได้ซาวปลายเม็ดแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้เบาลี่สิมาเปิดเผยความลับสู่พ่อน้องแพทย์กับทีมงานพังเนาะบ่าวบอสเอ้ยไปแล้วในคลิปก่อนนะแล้วว่า สีเล่าแต่ว่าหยุดไว้ก่อนพี่น้อง เนาะ ไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย ชุมนุมกันตอนนี้ อ่าดีเถอะ มาเฝ้าเจาะน้ำ พ่อน้องแพทย์เอ้ย
โดย
สบายดี
สำบายดีสำบายดี
เอาถามอลีอรอเด้อ
เอา
ถามอลีรอได้
โดย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดคลิปก่อนจังถามเอาดิ
พอคอยถามเจ้าว่า
เปิดอยู่ไหนก็นั่งในหันแล้วคนนั้นนั่งหลายๆคนแล้วก็อันนั้นล่ะ
เอาเอาจะตั้งกล้องให้ค่อยหน่อย
อ่ะ
เพราะว่าคอยจะถามเจ้า
มันเป็นคลิปต่อเฮ้ย
ถามเจ้าก่อนสักหน่อย
เบาลิตั้งกล้องค่อยหน่อย
คอยถาม
ข่อยยังบ่ทันตัดทำเลยน่ะ
โทรศัพท์ก็ฮ้อนเลย
ฮ้อนแฮงโทรศัพท์ข่อย
อย่างมันบ่มีอันนี้บ่ได้นี่แว่ชื่ออะไรก็สามสิบพันนี่เลย
กรอบแฮงข่อยนะ จะบ่มีเฮานี่
สอดแหงบ่
ป้าสี่กล้องสุ่ม
เอาบัดนี้
เอามานั่งมานั่งมานั่ง
เอา <coughs> ถือว่าคอยสิถามพ่อแพทย์เลย
หน่อย เอาสบายดีพี่น้อง
เจ้ารอพังอยู่บ่เดี๋ยวนี้บ่บอสให้เจ้ารุ่นบ่
เอาขอเข้าไปนั่งจุ้งให้แม่เราเลย
ก็คือ
ได้ได้
มารุ่นน้ำกันพี่น้องอ่าทางเบาลีและบาวอดว่า
จุกท้ายนะ ดูอย่าสบายดีนะ
สบายดีสบายดี
มานั่งก่อน
เบาลีและบาวอดว่าสิมาบอกอ่าความลับของพ่อน้องแฝด
ความลับของน้องแผนไว้ใส่
ความลับของพ่อน้องแฝดถูกเปิดเผยบ่แนวใด
นั่นแล้ว
เว้าแนวใดสิเจ้าเว้ากินนี่ฮะ
มีมีมี
ถ้าพัง
ข่าวร้ายหรือข่าวดีนี่
เนาะมันก็ถ้าพังเนาะ
อ่า
จกไงนะไหม
ถูกแล้ว
อ่ะพี่น้องมาตามต่อกันเลย
สิให้หรือสิหัวนี่
มาเฉลยในคลิปนี้แหละพี่น้องก็คือได้เล่า เรื่องราวหลายๆเรื่อง
ค้างคาใจบ่
แมน เอฟ ซี ก็คือที่อยากฮู้
แม่น
เนาะเพราะว่า
เยอะๆมีน้ำได้บ่ลีไหม
เรื่องของเรื่องว่าง่ายๆซะนะเตียงน้อยโพดนี่เนาะ
นั่งน้ำกันได้อยู่ดอก
ได้ได้ได้
ได้อะเว้าดีนั่งนี่
เนี่ย
ตองไพ่นั่งนี่บ่เทิดบ่เทิดให้เราไปกินให้เมียเรา
มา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  มาพังน้ำกัน
นั่งน้ำกันสี่คน
ให้ FC พังน้ำกัน
โดยสบายดีเด้อสบายดี
เลยเนาะ
สบายดี FC แล้วก็สบาย
เออสบายดี
บ่บอสแน่ใจเหรอบ่ว่าสิเล่าความลับข่อยเล่าให้ฟังอ่ะ
ดีบาบอส สบายดีพ่อแฝดสบายดีจานโอ
ย่องในเมื่อเฮ็ดให้ FC จึงฮู้แล้วก็หลายคนจึงฮู้แล้วก็จำเป็นแล้วเนาะ
เออ
ความลับนี่เกี่ยวกับข่อยบ่หรือว่าแนวใดเอ้าเกี่ยวแบบ
ว้าว
โยกเกี่ยวกับ
โดยตรงเลย
เบิดนี่แล
กับทีม้งานนี่แหละเบิดนี่ล่ะ
วเออ
เกี่ยวกับทีมงานเบิดเลย
แม่นแต่ว่า
เจ้าเป็นอะไรจังเฮ็ดหน้าเครียดให้นี่
อ่า
รอพังย่านนั้น มีแนวผิดพลาดบ่
คือหน้าหมาแท้ตุ
แบบว่าตั้งรับเด้
เออ
เอ้ ย
เฮ้ยเห็นคือหน้าหมาแท้ตุบ่
โอ้ <coughs> ไผกวงพริก
ผมมีไปกลัวมีแต่ว่าเธอชอชิ้นไว้ให้เมียเรากิน
บ่ขึ้นมาพริกเนาะ
นั้น
อันไหนตุ
แจ้ง FC แบบนี้เนาะในคลิปก่อนนะทางบอกว่าเอง
เลย
คอยจะพังหูตั้งเลยเนี่ย
ก็ได้ ว่าว่า ที่เล่าให้ให้ FC พี่น้องนะพัง กำลังสิเล่าแล้วบัดบอก
บ่ได้
FC ว่า
คลิปหน้า
คลิปหน้าว่าเอามาเป็นคลิปนี้แล้วเนาะ
<laughs> โดย
ฮะ เรื่องของเรื่องนะ ค่อยนะ มีงบมาซื้อลาบงัว มานี่นะ เนาะ
โดยโดย
เว้าอยู่หั่นเนาะ
โยมันมัน แบบมันหนังนี่แล้วมันก็จะสายคืนเนาะเพื่อให้เข้าใจเด้
สายคืนน้อยหนึงบ่
อันนี้ก็คือ
เอาไอ้เว้าสุดเว้าดิเข้าเรื่อง
บ่ค่อยสิบอกก่อนค่อยนะเชื่อใจว่าบอสเนาะบ่บอสเป็นอ้ายค่อยเด้
แม่นเจ้า
ค่อยได้ลงมาเล่าแล้วที่นี่นะค่อยแล้วอุ้ยมันบ่คักบ่แน่นะค่อยมาเล่าว่านี่
อ่า เออ
มาเล่าค่อยก็บ่คาดคิดได้ว่าบ่บอสสิเปิดเผยนะ
บ่ได้เปิด
ยังบ่ได้เปิด
อ่ะก็บ่ได้เปิด
แมน
แล้วพัดว่า
ยังบ่ทันเปิดครับ
หลายคนเพราะว่าจะรู้จักว่านะ
อ
งั้นืเจ้าบ่ให้เปิดคอยก็บ่เปิดเดี๋ยวนี้เอา
ม
เดี๋ยวได้
เรื่องให้คอยเรื่อง
พูดบ่
เดี๋ยวได้สิฮู้ซั่นน่ะ
ให้คอยเล่าต่อแล้วบ่
เราต่อแล้วเราต่อ
เราโต้ได้
เราต่อแล้ว
อาจารย์เราต่อ
นี่ยังฮู้ได้ดิฮะ
ข่อย
ห่าน
สิบ่บอกกันบ่หมู่คู่นะมีหยังสิแบบ
หลับกันไว้เนาะ
ปิดกันปิดลับกันไว้แนวนี้บ่หั้นนะ
เดี๋ยวก็บอกเขาแล้ว เรื่องของเรื่องนะมานี่นะค่อยนะไปซื้อลาบงัว
เอาอีกแล้ว
เอาหลับไว้อีกเลย
เนาะ
เออ
ลาบงัวนี่ยังบ่ยาอยู่
ยังบ่ยาแซ่บแฮง
ซื้อมาแต่ซิโน่พุ่นแล้ว
จักหน่อย เจ้าว่าไปนี่จักหน่อย FC ตั้งทีมงานให้ได้
ตั้งตั้ง
ทีมงานลาบงัวได้
เอ่อ
<laughs>
ไปละ เอามาลาบสู่พี่สู่น้องกินอิ่มนำทำร้าน
แล้วเนาะ
เป็นที่เรียบร้อย
อ่า
พุงเบะพุงเบงเนี่ยเนาะ
แต่พอกินอิ่มแล้วเรามานั่งห่มส้นเย็นบ่านั่งอยู่นี่สองคนก็บ่าวโอลิ
ข่อยลงมาเล่าเจ้าเด้พ่อนน่ะ
เออ บ่าวโอลิเปิดมาเล่าค่อยเปิดเผยให้ค่อยฟัง
เจ้าจนอึ้งเลยปะ
อ่ะ
อึ้งเลย
อึ้งเลย
ยันว่าคอแห้ง
ยัน ทีมงานกับพอแพ้กับตู้กำไพไอ้เทิดได้ยินเพิ่นว่านะแล้ว
มา
ก่อยแล้วย่างลงมาเด้เจ้าเห็นว่าลงไป
มากระชุบกระชิบกันบ่
เห็นอยู่เห็นอยู่อาจารย์โอ้อย่างลงมา
เออมาเล่าให้ค่อยฟัง
อ่าๆๆ เพิ่นว่าลงไปเล่าความลับ
อย่าบอกไผเด้อเพิ่นว่าข้อยก็บ่ได้บอกไผบาดนี้
อา
แล้วมาเว้าพอดีเฮ็ดให้ FC ข้องใจจะพังนะ
แล้วทีมงานบัดคุมพังบัด
ทีมงานก็ว่าจะพังน้ำอีกว่าสิบ่เล่าหั้นนะแต่ว่าเล่าบ่เล่าก็เรื่องนี้น่ะมันเปิดเผยอยู่แล้วในมือหนา
แม่น
มัน
ในภายภาคหน้า
เล่าเลยซะมื้อนี้
อ่ะขอโทษ
สุดท้ายมันก็ต้องพังหู้อยู่แล้วนะ
แม่น
จักหน่อยมันสิ
ขอโทษท่านประธานที่เคารพลืมน้ำก่อนจะคอแหก
ขอบคุณ
จักหน่อยสิเสียใจได้อเมื่อรู้ภายหลังหั้นนะ
อ่ะ กินน้ำก่อน
ก็อยาก
ยานหู้ภายหลัง
พี่น้องเอ้ย
แม่น
ยันเสียใจกว่านี้วะ
เสียใจกว่านี้เดะ
เออ
ที่ว่าหมู่คู่ผิดหวังเด้
<laughs> พอแพทย์เสียพอแพทย์
ญาติเสียใจ
อยากฟัง
อยากพังเอง
เดี๋ยว แห้งตั้งจุดตั้งใจ
บ่ บ่ต่างจากพ่อแพทย์เชื่อว่า FC หลายๆท่านก็อยากฟังรอฟังก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่เรื่องนี้มันแบบว่าเกี่ยวกับพ่อแพทย์โดยตรงเลยแม่นบ่
ไผเว้าก็เกี่ยวเบิดแหละเนาะ
โดยตรงเบิดทั้งทีมงาน
โอ้ ว่าทีมงาน เอ้าฉะนั้น
รุ่มรวยมัน
แต่ว่าค่อยเป็นมุ่งเป้าหาเจ้าเด้เนาะ
ก็
อ่า
ฉะนั้นก็มีแต่ว่าพังนำกันหั้นแหล้ว
ให้ค่อยเล่าแล้วนะ
มีหยังแก้ก็แก้นำกัน ถ้ามันมีปัญหาอิหยังก็ได้
แต่ว่าน่ะเรื่องน่ะมันเป็นเรื่องของเบ้าโอลี่ได้เดี๋ยวนี้
โดยเราก็พร้อมสิแก้ช่วยกันหั้นแหล้ว ทีมงานเดียวกันเดะมีหยังก็ปรึกษา
แมนแมน มีหยัง
มัน
กัน
ก็ปรึกษากันซอยกันเนาะพ่อแพทย์เนาะ
แม่น
ในเรื่องของการที่ค่อย
ยับยับไปได้จังหน่อย
ซื้อลาบงัวนี่มันแบบเกี่ยวกับเบ้าโอลี่ได้เดี๋ยวนี้
เออ เออได้ได้
อ๋อ ตกแดดแท้นี่
แล้วละอันนั้นบาดนี่
โดย
มันพอเป็นไปได้บ่เนาะคันเล่าไปแล้วอะนะ
บ่ถึงขนาดนั้น แล้วล่ะค่อยสิเล่าเปิดเผยความลับเบ้าโอลี่นี่มันสิถูกบ่หั้นนะต้องให้เบ้าโอลี่อันเป็นผู้เว้าเลยกันแบบนี้
เจ้าว่าสมควรเล่าอยู่บ่ เล่าความลับ
อา
เพื่อคอยเว้าไปแล้วเบ้าโอลี่สิโทษคอยว่าเก็บความลับบ่ได้จากชั้นจากที่มันสิเป็นการบ่เชื่อใจกันในภายภาคหน้า
เออ ความลับอันนี้นี่มันความลับกับทีมงาน
ก็แม่น
ก็ ก็เราก็ควรปรึกษากันหั้นน่ะว่ามัน มัน มัน มันมีหยังแหน่หั้นน่ะ ว่าเป็นแนวใด
อันชั้นละ
หาทางแก้ไขช่วยกัน ถ้าว่ามัน มันแย่หรือว่ามันเข้าร้ายหั้นน่ะบ่บอส
ความลับเรื่องที่ว่าเงินบาโอดีเฮียถงขาดเดี๋ยวนี้ฮะมันลักออก
เออ
ฉัน
หูเนี่ย
บ่ขาดบ่ขาดเนาะ
เว้าแนวนั้นล่ะ
บ่ได้ขาดบ่
แม่น
พอ
จะเป็น
ทางใน
ลูกแพทย์ได้
หูจะตุ
ทางในมันมันอยู่
ในข้างในยังมี
ฉันเว้าแนวนั้นล่ะคอยสิบ่เล่าคอยสิให้เว้าโอลี่เป็นคนเล่าเจ้าตัวเพิ่นเลยมันจังบ่ผิด
อ๋อ
หมู่คู่ไอ้น้องเฮานี่แหล้วทีมงานเฮา
โดย
เอา
เอา
วันนั้นบ่
กันชั้นคอยสิโอนให้เบ้าโอลี่เป็นผู้เล่าเลยคอยย่าเล่าแล้วคอยสิบ่เปิดเผยให้เบ้าโอลี่เป็นผู้เปิด
มันจี แบบ แบบว่าเจ้านี่เจ้าหน่อยเทื่อหน้าค่อยสิบ่เล่าสู่เจ้าพังแล้วเนาะ
แม่น
โอ
คัน้
ย
เจ้าเป็นความลับ
เด้อพอลูกแพทย์
โดย
ได้บ่
คอยให้เบ้าโอลี่เป็นผู้เปิดเผยคอยสิบ่เปิดแล้วให้เบ้าโอลี่เป็นผู้เปิดซะเพราะความลับเพิ่น
เอาๆ ให้เจ้าตัวเพิ่นเลยผู้ผู้เพิ่นเล่าสู่เจ้าฟัง
อ่า
อ่า
ในเมื่อเพิ่นก็อยู่
ข่อยรอฟังอยู่ไหนเดี๋ยวนี้ฮะข่อยรอฟังอยู่ไหนเดี๋ยวนี้ฮะ
ในเมื่อเพิ่นก็อยู่ในนี่อยู่แล้วหั้นนะ
ข้อยรอฟังใจจดใจจ่ออยู่เดี๋ยว
จ่อ
เอาเอาเดี๋ยวก่อนอื่นเนาะบ่าวบอสมอบให้แล้วกันยังมาทางนี้แน่ไอ้บอสหน่อยนึงเอออ่ะสบายดีเบิด
นี้นะ
สวัสด
เอฟ ซีทั้ง
ี
โดยสบายด
พ่อน้องแผดน้อยบ่าวคำไพ่บ่าวบอสบ่าวลิเนาะสบายดี
ี
อันนี้ก็
คิดหนักแล้วอ่าที่เราบ่นี่เนาะ
บ่มีหยังหลายพี่น้องเลย <laughs> หยอกทีมงาน
เอา เอา
ถ้าฟัง
อยากถามทีมงานแบบนี้ก่อนอื่น
อิ่มบ่กินลาบงัวเนาะ
อิ่มแห้งบ่มื้อนี้ฮะ
โอ
อิ่ม
้
ปรับเลยหมักซิบ
แล้วล่ะ
อิ่มอิ่มอิ่ม
มื้อนี้เนาะข่อยสิมี แนวเว้าแนวนึงกับทีมงานนะ อย่าตกใจเด้อ เว้าก่อนได้อ่ะ
โดย
ตั้งใจฟังอยู่ว่าเดี๋ยวนี้
ตั้งใจพังครั้งแน่เลยใจจดใจจ่อได้ดีฮะน้องพ่อเนาะ
ตั้งใจฟัง แม่น
ตั้งใจพังใจจดใจจ่อได้พี่น้องเอ้ย
แน่ใจบ่ว่าแพทย์ว่าฟังแล้วสิบ่อึ้งนะ
บ่าวคำไพ่ได้ที่อึ้งน้ำมูอยู่วะ
ยังบ่ได้ฟังเลยฮะคันเอาฟังนี่บางเทื่ออึ้งเลยก็มีได้นี่ฮะ
บ่าวคำไพ่บ่าวบอสเราทำหู้แล้ว
บ่บ่อึ้งแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
อืมแล้ว
เราอึ้ง
ค่อย
แต่ว่าค่อย
เราอึ้งเทื่อนึงจนไปบ่เป็น
ค่อยเอ้า หลังจาก
ยังแต่ข่อยก็เป็นพอเพชรเนาะ
เอาเบิ่งค่อยสิ
บ่าวคำไผเดี๋ยวค่อยขอเว้าก่อนหลังจากที่เห็นบ่าวบอสได้รับรู้ข่าวแล้วก็ สีหน้าก็บ่ค่อยดีหั้นนะพอน้องแพทย์ได้ยิ่งอยากรู้หั้นนะว่ามันเป็นเรื่องใดหั้นนะพี่น้องเอ้ย
บ่ค่อยดีบ่โอ้
สีหน้าบ่ค่อยดีใช่ปะแต่ค่อยตากแดด
หน้าก็
อา
คือว่าหมาดว่าหยังเนาะ
เอา สมมุติว่าบอกไปแล้วนี่พร้อมสิลุยน้ำกันบ่ขึ้นในใจ
ลุย
ลุยคันทีมงานพาลุยเดี๋ยวลุย
มื้อมื้อหน้าพุ่นแล้วเนาะมื้อหน้าจังลุย
เออ พร้อมสิช่วยกันบ่นะ
สอย
ผู้หนึ่งได้แนวหนึ่งผู้หนึ่งได้แนวหนึ่งนะสมมุติว่าเนาะ
ซอย
โอ
เรื่องมัน้เป็นแนวนี้
อาๆ
เปิดเผยเลยบ่
เดี๋ยวมันก็จำเป็นแล้วมันเรื่องมาฮอดจุด
มา
จำเป็นแล้ว
นี้แล้ว
ฮอดขนาดนี้แหละเนาะ
ไอ้เทิดมาฟังนำกันไอ้เทิด
ให้เธอมาตัดสินเนาะ
เอาเถิดมาพังทางไหนเราบ่อยู่นั่งอ่ะแล้วนั่งรถใช้ๆก็ได้
นั่งนั้นจักไอ้กำไพนะ
นี่ๆๆๆแดดนี่ๆๆ
นี่นี่นี่
ไอ้เทิดก็ต้องเกี่ยวบ่นี่
เกี่ยวเกี่ยว
นั่งนี่บ่เถิด
ให้เธอกับเที่ยวเขานั่งนำกันนั่ง
เกี่ยว
นั่งนี่บ่นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
นำกัน อา
เอาสบายดีกล้องก่อนไอ้เทิดสบาย
ป๊
อ่า
ดีส
าดโต
สบายดี
บายดี
กระเป๋าบ่เทิดพี่น้องเอ้ย
ไปยังนะตัว
ครับครับ มันแม่คำไพเปิดแล้วได้นี่
มีก้อนดินแห่
เปิดเลยป่ะนี่ขับฟังอยู่แล้วป่ะนี่เอาพี่น้อง
หมากกระทุน
เรื่องมันมีอยู่วะเนาะ
เออ
ก็แบบรักว่า
เรื่องมีว่าถงประเทศแล้วขาดบ่
บอบอ
บ่เกี่ยวกับตัวนั้นแล้ว
บ่เกี่ยวบ่
คือว่าเมื่อคืนนี้มีคนทักหาคอย
โอ
เมื่อคืนเนี่ย
้โดย
โอ้
เว้าเรื่องทีมงานเท่านี้ป่ะ
แม่นนี่ล่ะ
อา
อ่า
มีคนเว้า
ก็แบบนั้น
เว้าเรื่องที่เฮามาช่วยเคสไอ้ใบกับไอ้เทิดนี้
เป็นแนวใดเว้าอีหลี
แปลว่าเว้าเลยบ่
แม่นเว้าเลย
บ่เลยบ่เลย
เอามันสิบ่ผิดบ่ของเว้า ออกกล้องของ
เอา
บ่นะพอแผนเราดักพังเออเดี๋ยวนี้
จั่งใดก็ แม่นข้อย
บ่าวเทิดได้สองเทื่อนี่เราเราอยากพังเนี่ย
เอา
เจ้าเฮ็ดให้ข้อยลุ้นหั้นนะเดี๋ยวนี้นะ
แม่แม่น
เมื่อคืนนี้เนาะ
โดย
มีคนทักหาแล้วปะ
มีทางเอฟซีเพิ่นทักหา
ช่วงสิเป็นข่าวร้ายอันนี้
เพิ่นว่าจังไดนะ
เพิ่นว่า มื้ออื่นน่ะสิเจาะน้ำบ่เพิ่นว่า
โอ
โอ้้
เพิ่นถามแนวนี้ก่อน
เจาะอ่า
มื่นบ่
เริ่มแรก เพิ่นว่า ห่วยเพิ่นว่า เป็นอะไรเรื่องเจาะน้ำเจาะในเพิ่นว่าแน่ใจแล้วบ่เนี่ย
โดย
แนวกิวแนวกินเด้เพิ่นว่า
อ๋อ
โอ้
เดี๋ยวแม่สิให้เชิญไปชื่อลาบงัวเพิ่นว่า
เอ้ย
แต่พอมาแล้วผัดมาวัดรัดหน้าบาดเนี่ย
บ่ว่าตัดหน้า
บ่วัดชื่อว่าดิบ่วัดชื่อก่อน
โอ
เฮ็ดจังไดบัดนี้
้
เออเลย
เห็นไหม ข้าวก็คือ
เอาเป็นมือหน้าเนาะ
เพิ่นเพิ่นให้เงินน่ะมาซื้อลาบงัวเดี๋ยวนี้น่ะ
โอ
โอ้ยต้กใจ
เรื่องเรื่อง
ยตกใจเว้ยทันนี่ฮะ
เบิดเลยพ่อแพทย์นะ
ไอ้เทิดก็สิได้กินในโอกาส
โอ้
อา
หน้าพุ่นแล้วเนาะ
บ่เทิดก็จะได้กินอีกแล้วเนี่ยนะเนาะ
อ่าแต่ แค่กันรอรุ่นอยู่เนาะ
รอ
โอ
ก็คือ
ลุ้นรอลุ้น
เรื่องนี้ก็เอาเป็นมือหน้าบาทนี่
้
แม่น
ในงบส่วนที่ชื่อลามงัวเบาลีนะ
น่าจะเป็นมือคุดห้องน้ำ
เด
บัดนี้หันได
้ มื้อขุดห้องน้ำจัง
เนาะ
เพราะว่ามานี่กินละเด้อ่านะซ้ำนี้หนึ่งดอกบ่ได้มีหยังมากมาย
แม่นแม่นแม่น
โอ
ความลับ้บ่เดี๋ยวนี้ ความลับ
ความลับเพิ่นพี่น้อง
แบบว่า ว่าพื้นสีซอยกันก็คือลังเทื่อพอนึงเอาข้าวคั่วมาพริกผงเด้
เราต้องเตรียมมาได้บัดนี้
อ่า
อันนั้นแล้วค่อยว่านะ
นัดกันได้
แม่นแม่น
ให้ซอยกัน
โอ
ไปเชื่อเอาบ่แซ่บ้เนาะ
บ่แซ่บบ่
แม่น
พริก
ไปได้
พริกกับบ่คั่ว
ข้าวคั่วเราก็คั่วคัก
รู้สึกจังได
อืม
ๆรู้สึกดีใจเด้ข้อย
ลง
ดีใจอึ้งเลยข่อยนะอึ้งเลย
น่ะโล่งใจแบบนึงเด้น่ะ
ฮะไอ้เทิดดีใจอยู่บ่นี่
แม่น
ดีใจเลยเนาะว่า
สิได้กินลาบงัวอีกเด้
สิได้กินลาบงัวอีกแล้ว
เออได้กินเหล้างัวอีกเนาะอ้าว
นี่แหละพี่น้องความลับกับทำนี้ดอก
อ่า
แม่น
ก็คืออันท่านที่เพิ่นช่วยกับท่านผู้เก่าหั่นล่ะคุณแม่นั้นสิริคือเก่าเพิ่นว่าอยากให้ซื้อลาบงัวมาสู่กันกินไอ้ใบไอ้เทิดแล้วก็ทีมงานกินซุ้มกัน
โดย
เบิ่งคือม่วนเบิ่งคือแซ่บนะ ก็เอาไว้ไปโทษไว้เป็นมื้อนาเนาะมื้อนี้
แม่น
โดย
อิ่มหนำสำราญแล้ว
จากผู้ใหญ่บ่บอดเนาะ
ทางมีมีผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึงเนาะเพิ่นเลี้ยงมื้อนี้เนาะ
แม่น
รู้จักชื่อเพิ่นแล้วบ่น่ะ
มันบ่มีสัญญาณนี่เพิ่นส่งมาบอกแล้วเข้าบ่ได้
โอ้
เออ
โอ
อ่านบ่ได้
ก็บ่เป็น
้อ่านบ่ได้
ก็ถือว่าเพิ่นน่ะ
เพราะว่าข้อยโทร
พี่น้องเอ้ย
สัญญาณช้าพี่น้องเอ้ย
แล้ว อืม
ก็บ่เป็นหยังเนาะเพิ่นทำฮู้อยู่แล้วเนาะเพิ่นก็เลี้ยงทีมทีมงานเฮาก็ได้ได้บุญคือกัน
โดย แม่น
เนาะ จังใดก็นี่ละข้าวแล้วนี่ทำนี่ละบ่มีหยังหลายดอกทีมงานเลยคันสิตกใจก็ย่าน้อิ่มโพดก็ตกใจ
โอ ดีใจเด้ข้อยว่า
นะ
ดีใจบ่
แม่น
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจว่าถ่าบ่
ดีใจไม่ท่าแต่ว่ามื้อขุดห้องน้ำนี่ก็
คือว่าดีใจได้ เวลาผู้ใหญ่มันสนับสนุน
รอให้น้ำในแล้วจั่งพากันมาขุดซื้อจกซื้อเสียมมาข้อยสิซื้อ
แม่น
น้ำก็แล้วมื้อนี้แล้วน้ำเนาะ
มาขุดแม่น
ตอนนี้ได้ยี่สิบสองเมตรอะไร
บางทีมื้ออื่นนี่ หรือว่ามื้ออื่นเริ่มได้บ่
ของน้ำนะ
ลาบงัวสิต่อเนื่องบ่สิย่อยทันบ่
บ่แล้วข้อยยังบ่อยากบ่กินได้ข้อย
บ่บ่บ่เอาได้บ่เอาได้บ่เอาได้มื้ออื่นบ่เอา
อันนี้
บ่กิน
บาหลายมือแหน่จักมือหนึ่ง
กินหลายกินดูหลายมันบ่รอดได้ลาบงัว
มันสิเป็นโรคตับตายเนาะ
เพราะว่าเรา
กินดิบ
ต้องเริ่มขุดห้องน้ำอะนะ
เริ่มคุดก็เริ่มคุดครับ
เอามือมุงเนาะ
มือฮื้อมือฮื้อ
มือฮู้มือหยังไปเนาะ
มันอันนั้นได้
แม่น
มือท่อลงท่อหยังไปก็ได้ฮะ
พอลูกแพ้ได้ กินดูหลายเป็นโรคตับได้กินดิบนะ
แม่น
ต้องบ่ามื้อเนาะ
หรือว่าเปลี่ยนจากลาบงัวมาเป็นแบบปลาทูป่นบ่
โอ้
ป่นกบไปเทิดเป็นไดนี่เฮ็ดหยังคุบอยู่เมื่อกี้นี่
ย
ไปได้บ่ได้ตกใจบ่เว้าเลย
ก็
โล่งใจ
แบบว่าโล่งใจ
คือเห็นคือเห็นหน้าเศร้าๆเนาะ
อ่า
โล่งใจแน่
ตอนแรกก็
ได้ยินแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ย
อุ้งใจบ่ตอนแรกนะ
สิเด้อ
แม่นตอนแรกนี่ว่าพากันมาเล่าความลับแบบ
กินนักเนาะ
ช่วงที่แบบเกี่ยวกับทีมงานแบบว่ามีข่าวร้ายหั้นนะ
อ๋อใช่ข่าวดีนี่เอง
ข่าวไล่
ข่าวดีนี่เองโอ้ย
ว่าจะเปิดก็บ่เปิดอีกเทื่อเนาะ
บ่ บ่เทิดเรายังมาลุ้นนำกันแน่นี่ เนาะบ่เทิดเนาะ
เป็นจังไดบ่เทิดฮู้ข่าวแล้วบัดนี้ฮะ
นะ
เป็นจังไดฮู้ข่าวเลย
โอ้ยก็ดีใจแทนเล่าแน่เนาะ
สั่งเจาะน้ำนอนข่อยไปถ่ายเอาสั่งเจาะน้ำนอนกูเด้อ
ดีใจบ่
อ่า
โอ้ดีใจนำกันได
ดีใจนำกันได้บ่เทิดเด้ย เพราะว่าเราสิได้กินลาบงัว
แม่ก็รอรุ่นอยู่เนาะไว้ข่าวดีหรือข่าวร้าย
แม
ใน่ที่สุดกว่าสิฮู้ก็
น
เจ้าเดี๋ยว
บายไปสองคลิปเนาะ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือคุณแม่นันชิลิล่ะเพิ่นอยากให้ซื้อลาบ
ที่จนล้นโอ้ตาย อันนี้ก็
ฮู้อันนี้คือความลับ
งัวอีกเพิ่นว่า
กราบขอโทษน้ำพ่อแม่พี่น้อง
ของทีมงานพี่น้องใน
เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้ออันนี้ก็
เนาะขอโทษทางพ่อแพทย์ก็ขอโทษทาง
ต่างหยอกกันเล่นล้มกันพี่น้องไอ้แง่พ่อแพทย์เล่น
เอฟซีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ที่ว่า
คนมักหยอกกันเนาะ
เลย
แม่น
เฮ็ดให้เพิ่นตกใจแล้วเพิ่นก็ตกใจอีหลีนะพี่น้องต้องขอโทษต้องขอโทษพ่อแพทย์กับ
โดยโดยโดย
อ้ายคำไพ่หลายๆเด้อ
โดยโดยขอโทษหลายๆ
บ่เป็นหยังพี่
ขอโทษหลายๆ
คือกันขอโทษ
น้องเนาะเราก็มาลุ้นนำกัน
เอฟซีทุกคนพี่น้องเลยเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็อาจจะรุ่นหรือว่าอาจจะอยากฟังว่า
นี่จักนาทีแล้วบ่บอส
ความลับของทีมงานนี่มันแม่นอีหยัง
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
นะพี่น้องเลยเนาะก็มีแต่เท่านี้แหละพี่น้องเลยก็ต้อง
เฮ็ดหยังไอ้เถิด
ที่ไหน
เฮ็ดอันนี้อันนี้ก็แห้งบ่นี่ เออเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด แล้วนอนแล้วบ่ฮะ
นอน
เออ ถือว่าทีมงานได้ทำฮู้แล้วก็บ่ได้ตกใจแล้ววะเนาะ
โดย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 ดีใจนะ
ดีใจเนาะ มีแต่ดีใจบ่
ดีใจเบาลิ
อืมต่อไปนี่ค่อยสิบอกพ่อแพทย์ผู้เดียวถ้ามีความลับนะบ่บอสเราอยากนั่นเนาะ
ว่าปิดบ่ได้เนาะ
เราจะเปิดไว้บ่
แม่น บ่บอสเฮ็ดให้พ่อแพทย์กับอันนั้นอยากฮู้
สงสัย
ข้อยบ่ได้เล่า
<laughs> อ่าที่เด้อพี่น้อง
ได้มาเถิดติจักป่ะ
เจ้าเล่าเอง
โอ้ติจักน้ำมัดพี่น้องเอ้ย
ขึ้น เบิดหลายผู้อยู่ได้อนี่
เมื่อหลายพุ้ยเถอะ
พี่น้องเลย เรื่องราวกับประมาณนี้แหละ
คุยที่หาได้ฮะ
เพราะว่ามัน มาเว่าให้พ่อแพทย์อย่างนี้แล้วก็ได้เล่าพ่อแพทย์
จะเป็นเนาะ จะเป็นอีหลีพี่น้องเนาะจังได้ก็ฝาก FC เนี่ยเด้อพี่น้องเนาะ FC เบิดสุผู้สุคนนั่นแหละ เรื่องราวก็บ่ได้มีหยังลวงลายดอกพี่น้องเว้าหยอกเว้าหัวกันเว้าลิกับทีมงาน คันบ่เว้าหัวเว้าหยอกเว้าหัวบัดบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย FC เพิ่น อันนี้ก็บางอันนี้ในคลิปนี่คลิปก็คือเป็นตารำคาญอยู่ดอกพี่น้อง เป็นตารำคาญแล้วเว้าลิ้นไปเลยเนาะ FC ผู้เพิ่นรุ่นก็รุ่นใดนี่ซาค่อย เบาลีว่า FC ผู้เพิ่นรุ่นก็รุ่นน้ำเบาลี
สาวจากงานเขาเด้อบอจานโอนี่ สาวจากงานเขาได้นี่
เด้ย
น้อย ไว้ขนาด
บ่ายโมงแล้วพี่น้องเอ้ย เช้าปลายแมตสามสิบปลายแมตก็โอเคให้เพิ่นบุญหูใหญ่บัดนี้ บุญหูใหญ่แล้วก็ถือว่าได้เนาะพี่น้องได้ เรียบร้อย ซื้อน้ำยงน้ำเย็นมากินกับตอนแรกก็สิให้สาวใบแล้วเก็บขยะขยิพี่น้องพอเรื่องลาบงัวกับแม่นั้นชิลิเพิ่นว่าให้ซื้ออันกินยามใดก็ได้ดอกพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้ว่ากินยามนั้นยามนี้ดอกมื้อขุดห้องน้ำยามเมื่อยมื้อใดสิเฮ็ดเวียกหนักหรือว่าเฮ็ดเมื่อยน่ะเฮาซื้อมากินกินแล้วเฮาก็มีแฮงพี่น้องซื้อน้ำส้มน้ำหวานมากินพร้อมหั้นนะ เนาะพี่น้อง มันก็แซ่บกินพากันกินแซ่บอร่อยเนาะพี่น้อง
โอ้ยเทิดพอนะ สะดวกขนาด เออความสะดวกที่ราบรื่นนะ
ลาดสะดวกสบาย โอเคพี่น้องเนาะกับมีแต่จบคลิปลงไปเพียงคำนี้พอต้องแปด ด้วยคือไหนก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพอต้องแปดเด้อ พี่น้องทีมงาน FC คนพี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มันบอกแล้วหามเตียงเข้ามาอีก แดดได้หาไปหามาอีกนะ
บ่มวนนัวหูก็ต้องขอโทษขออภัย
มันก็ได้ข้ามอีกแล้วเนาะ
เดี๋ยวทำง่ายๆนะขนาด
ให้พ่อน้องแพทย์หาม ไป
ไปหามเตียงมานั่งที่นะ ไปสิยุ่งรถข้างออกนี่
นี่นี่หามอยู่นี่ก็ได้นะ
โทรศัพท์ข่อยบ่มีสัญญาณแฮง
อยู่ว่านะปู่
ไฟสิแห้งมันขีดเดียวนี่ทำอะไรก็ได้
อยู่บนเบาคำไพ่ปู่ เงียบบ่ <laughs> พ่อน้องแพทย์ตกใจเลยไอ้ต้นไอ้เทิดมาเข้าห่มนะแม่จะเป็นลมนั่น
เป็นนกหญ้าทางเพิ่นไปอาบน้ำบ่ ทางเพิ่นไปอาบ
ดูเฮงไอ้เถิดเนาะ
คนมันได้สิ่งของไม่แนวมันได้เบาเลยไอ้คนเฮา
เกิดมาบ่เคยมีเฮ้ย
มันนั่งบ่ติดนะ
ไผเด้หุ่งอยู่ว่ากลางคืนไอ้เถิด ไปไปหามเตียงมาพี่ไอ้เถิดเฮา
มันบ่มีบ่นั่งมันแดดแล้วเนาะ
ไป ตกแล้วมันมาตุกตกเลยนะ
หอมหามเตียงไล่ห่มบ่อยู่นี่นะ ฮะเดี๋ยว
ไว้นี่วะไว้นี่ก็ได้ หรือว่าบัดครับ อ่าเป็นอะไรพ่อน้องแพทย์
โดย
ความลับบ่
ความลับถูกเปิดเผยแล้ว
ขอโทษเด้อพ่อน้องแพทย์เด้อเว้าหยอกสิเด้อ
โอ้ยบ่เป็นหยังเบาลิ
เว้าเรื่องลาบงัวนี่ได้
แม่น
เว้าเรื่องลาบงัวจนพ่อแพทย์สิหาย
ตกใจแฮงบ่
แม่น
บ่ได้ตกใจดอกบ่บ่ได้ โอ
เบิ่งก็สีห้น้าตกใจได้จ้ะ
แม่นตกใจอยู่ข่อยยันว่าเป็นข่าวร้ายหั้นนะ
ย่านแต่ท้องแตกแล้วไรกะ
โอ้ยผมยาวเด้อพี่น้อง
โอเคโอเคเดี๋ยวเบาลีจบคลิปกันเด้อ
จบคือกัน
โดยสบายดีบ้านนี้พี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ
เดี๋ยวจบคลิปลงพี่น้องไป